สวัสดีวัยรุ่นแหมโควิดมัน comeback รอบนี้ รุนแรงเหลือเกิน จะไปไหนนี่ก็กลัวไปหมดแล้วเนี่ย พวกเราก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยู่บ้านเนาะ หาอะไรทำไป ยิ่งช่วงปิดเทอมนี้ด้วยเนี่ย ถือว่าจังหวะเหมาะแล้วที่เราจะอัปเกรดตัวเองซะหน่อย ฝึกมือฝึกเขียนรูป ฝึกภาษาอังกฤษอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ไป เป็นจังหวะที่ดีนะที่เราจะสร้างพฤติกรรมดีๆขึ้นมาเนาะ ถ้าเบื่อๆก็เล่นเกม ดูการ์ตูนดูหนังยาวๆไป วนๆไปเนาะ ทนๆหน่อยนะครับ เอ้า กลับเข้าประเด็นวันนี้หน่อย เมื่อหลายวันแล้วนะครับ เมื่อหลายวันที่แล้วเนาะ มีวัยรุ่นมาคอมเมนต์ใน community ของจารอู๋นะครับ อ๋อ เขาบอกว่าอยากฟังประสบการณ์ฝึกงานของผม ได้เลย จัดให้ ย้อนกลับไปเมื่อตอนปีสี่โห พศสองห้าห้าสาม ไกลจัดเลย <laughs> โคตรเก่าเลย ตอนนั้นผมบอกได้เลยนะว่าผมเนี่ย ตัดเรื่องฝึกงานต่างประเทศออกไปก่อนเลย เพราะว่าไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์มาจน เออ ค่าเครื่องบิน ค่ากิน ค่าอยู่เนี่ย ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วก็ตัดเรื่องไปต่างประเทศออกไปก่อนเนาะ พอมาในไทย เอ้า ไม่รู้จักออฟฟิศไหนเลยด้วย ข้อมูลก็ขี้เกียจหาอีก เออ ผมติดชิวอ่ะ ผมติดขี้เกียจนี่แหละเนาะ เพื่อนๆเขาไปฝึกงานภูเก็ตเชียงใหม่ฝึกงานต่างจังหวัดกัน เน้นแบบว่าได้เที่ยวได้ประสบการณ์ด้วยอะไรเงี้ย จารอู๋ก็เฮ้ย อยากจะไปบ้างนะ ต่างจังหวัดเท่ๆบ้างเนี่ย แต่ว่า ไม่ได้อยากไปออฟฟิศที่เราไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ก็ไปคิดว่าเฮ้ยไปฝึกกับรุ่นพี่ดีกว่า เห็นว่ารุ่นพี่คนเนี้ยเขามีงานอยู่ที่พัทยา เขามีงานอยู่ต่างจังหวัดหลายที่ แล้วก็กะว่าให้พี่เขาดูแลด้วย แล้วก็ กูว่ากูได้เที่ยวแน่ๆอะไรประมาณนี้ก็ติดต่อพี่เขาไปเนาะ พี่เขาก็โอเค แล้วก็รอจนกว่าถึงเวลานัดฝึกงานกัน พอถึงเวลาปั๊บเนี่ยนะ พี่เขาก็นัดให้ไปอีกออฟฟิศนึงแถวๆใกล้ๆหอพักผมอ่ะ เออ เขาบอกว่าให้ไปคุยกันก่อน หอพักผมก็อยู่ไม่ไกลอะเนาะ ก็นั่งรถเมล์ไปสบายๆ พอไปถึงเจอพี่เขาปั๊บ บอกว่า เออ ไอ้อู เดี๋ยวมึงทำงานที่นี่แหละ เดี๋ยวกูต้องไปนู่นไปนี่เยอะ เอามึงไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เอ้า ผมก็โอ้ โถ่เอ้ย ไอเราก็นึกว่าจะได้ไปลงไซต์ไปดูหน้างานต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ จบเลยครับ จบเลย คือรุ่นพี่ผมเนี่ย เขาต้องไปออกหน้างานขับรถไปมาตลอดใช่ไหมล่ะ แล้วเขาก็กำลังร่วมงานกับอีกออฟฟิศนึงอยู่ ซึ่งเป็นออฟฟิศใหญ่หน่อย เขาก็เลยเอาผมมาแปะไว้ โอ้โห ความฝันฝึกงานของผมแบบกะว่าจะได้เที่ยวได้ไปต่างจังหวัดเนี่ย จบ กะว่าจะให้พี่เขาเลี้ยงดูปูเสื่อชายทะเล จบเลยจ้า เขามานั่งในออฟฟิศในเมืองเนาะ ครับผมนั่งหน้าคอมนะครับ ออกจากหอตอนเช้ากลับบ้านตอนเย็น เผชิญรถติด นี่มัน real life ชีวิตดีๆในกทมชัดๆ โอ้ย เจ็บปวดนะครับ ผมก็เลยเอาวะ ก็ดี ลองฝึกออฟฟิศที่เป็นจริงเป็นจังก็ได้วะแบบเป็นระบบจริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยวันแรกเลยนะครับวันแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยคือ ได้งานมาทำปุ๊บก็คือ draft แคด draft AutoCAD นี่แหละจ้าเขาก็ให้เด็กฝึกงาน น้อยๆอย่างเรา draft ก็ล็อกกระแลกกันไปเรื่อยๆนะครับคือไอเราก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอกพี่เขาให้เขียนแบบขยายประตูหน้าต่างง่ายๆไปก่อนเนี่ย พอฝึกไปสักพักหนึ่งนะครับ รุ่นพี่เขาบอกผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องไปพัทยาแล้วว่ะ อยู่ดูไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์กลับมาเดี๋ยวกูฝากมึงไว้กับพี่ที่นี่แล้วกันเอาแล้วรุ่นพี่ก็ไม่อยู่คนในออฟฟิศก็ไม่รู้จักใครเลยไม่ได้สนิทใครเลย แล้วก็เขาก็ทำงานกันจริงจังใช่ไหมล่ะไม่ค่อยมีเวลาว่างมาสอนงานให้เราด้วย โอ้โหผมก็แบบอะไรวันนี้เกิดอะไรขึ้นวันนี้ชิบหายแล้วกู พอเจ้านายของออฟฟิศเนี่ยเขาสั่งงานผมมาเนาะเขาจะให้รับแบบบ้านลูกค้าโห ตกใจดิหน้าซีดเลยคือแบบคอนที่เคยเขียนเนี่ยก็เคยเขียนแต่มือใช่ไหมใช้มือ draft อะเออที่สไลด์ adjust ดินสอ draft เนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้คอมเท่าไหร่ โอ้โหแล้วก็ต้องไปรื้อฟื้นวิชาความรู้ construction เนี่ยที่ เคยเรียนตั้งแต่ปีสองเนี่ยเอามาใช้กลัวเขียนแบบบ้านออกมาผิด ออกมาไม่ดีเออไอระบบการเขียนแบบในออฟฟิศเนี่ยเราก็ไม่เคยทำไง แล้วพี่ที่เขาสั่งงานผมนะเขาก็อายุเยอะแล้วนะครับ อายุรุ่นพ่อผมเลยแหละเออเราก็ตัวเล็กกระจิตริดอะกลัวดิเราก็ไม่กล้าถามเขาเราไม่กล้าไปปรึกษาเขาเขาก็วุ่นวายคุยกับลูกค้าคุยกับเซลล์คุยกับนู่นกับนี่ใช่ไหมล่ะ สุดท้ายผมเลยต้องนั่งถาม Google เอาล้วนๆนะครับช่วงนั้นเนี่ย YouTube ยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายเนาะ เริ่มต้นงานเลยนะครับเขาให้ผมเนี่ยไปที่โต๊ะ Senior Architect ในบริษัทเนี่ย Senior Architect ก็อายุเยอะแหละ เออก็อายุเยอะแล้วอะนะ แล้วก็ไปรับแบบที่เขา draft มือที่เขาเขียนมือ sketch sketch มือมาใช่แล้วพี่ senior เนี่ยครับเขา draft มือนะเขาสเก็ตมือนะสวยเลยแหละเท่เลยแหละ เด็กๆเนี่ย ก็ต้องเอามาขึ้นเอามาเขียนในโปรแกรมคอมพิวเตอร์เอามา draft แคด เอามาขึ้น SketchUp โอ้โห ทำอยู่นานเลยจำได้ว่านานมากแล้วก็เบื่อด้วยนะเพราะว่ารุ่นพี่ก็ไม่อยู่ไงไม่มีคนคุยด้วยอ่ะแบบบ้านที่ได้มาก็แบบ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับคล้ายๆบ้านจัดสรรหน่อยๆนั่นแหละแต่ เขาสเก็ตมาให้แต่ผังอะดิ ผมก็ต้องมานั่งเคลียร์หลังคาเคลียร์อะไรเองเงี้ย นั่งงมอยู่นานเลยช่วงนั้นเนี่ยก็ suffer นะครับ เออโปรแกรมก็ไม่ค่อยเป็นคนคุยด้วยก็ไม่มีแบบจริงก็ไม่เคยเขียนต้องไปหาเพลงฟังอ่ะเปิดเพลงของ King of Convenience อ่ะเคยได้ยินกันไหมฟังไปด้วยให้ใจมันเย็นลงหน่อย แล้วก็หาข้อมูลหาวิธีทำผ่านอินเทอร์เน็ตเอาวิธี draft แคด วิธี draft คอมพิวเตอร์อะไรแบบเนี้ยเออช่วงนั้นเนี่ยบอกกันเลยนะผมทำ แคด กับ Sketch กับ SketchUp เนี่ยเก่งขึ้นจัดๆเลยเก่งขึ้นมากๆๆๆเล่นไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยอะนั่งอยู่หน้าคอม ทำงานตั้งแต่เช้า ถึงเย็นจันทร์ถึงศุกร์ต่อเนื่องเป็นเวลาสองอาทิตย์เต็มๆเงี้ยอยู่กับเรื่องเดียวเนี่ยอยู่กับ AutoCAD กับ SketchUp กับบ้านหลังนี้หลังเดียวเนี่ยเป็นใครใครก็เก่งขึ้นนั้นแหละเอาจริงแต่มันติดที่ปัญหาเรื่องการเคลียร์แบบนี่แหละเทคนิคเราน้อยเนาะเรื่องโปรแกรมมายังพอเรียนรู้เองได้ใช่ไหมล่ะแต่เราเทคนิคเราน้อยอ่ะเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องการก่อสร้างเท่าไหร่เนาะ วันดีคืนดีเนี่ยมีแบบนี้ด้วยนะ คือรุ่นใหญ่อะสถาปนิกรุ่นใหญ่เขาอะ feeling เขามาเขาก็ได้โปรเจกต์ใหญ่อะไรเขามาไม่รู้แหละผมก็ไม่รู้เรื่องนะอยู่ดีเนี่ยเขาก็เอากระดาษ กระดาษเทาขาวอะที่มันแข็งๆหน่อยๆเนี่ยเอากรรไกรมาตัดเป็นวงกลมเนาะแล้วก็ตัดเป็น spiral แล้วก็ดึงขึ้นมาคล้ายๆคล้ายๆอุนจินิดๆอะ <laughs> แล้วเขาบอกว่าเอ้า ลองมาขึ้นโมเดลดิบอกเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาไปขึ้นโมเดลคืออะไรวะ ให้เอาไปขึ้นโมเดลใน SketchUp แล้วรูปทรงมันเป็น V-form ใช่ไหมมันเป็นวงกลมแล้วก็เป็น spiral ดึงขึ้นมาเหมือนสปริงอ่ะเออลักษณะเหมือนอุนจิหน่อยๆอ่ะเออนั่นแหละแล้วก็ให้ ไปขึ้นโมเดลใน SketchUp มาไอ้ผมเนี่ยชิบหายแล้วคือทำไม่เป็นเลยไม่รู้เรื่องคือ SketchUp เราก็ได้แค่ push pull ง่ายๆอ่ะยังทำขึ้นรูปร่างรูปทรงง่ายๆอยู่เนาะแล้วพอมันเป็นรูปโค้งๆอ่ะเอียง plane มันบิดไปบิดมาด้วยเนี่ย เอาแล้วผมเนี่ย search เน็ตอย่างเดียวเลยทำไม่ค่อยเป็นทำไม่ค่อยถูกเนาะสุดท้ายเนี่ยก็คือ พยายามแหละพยายามทำเข้ามาได้ intersect follow me อะไรไม่รู้มั่วๆจนมาได้เนี่ยแล้วก็บอยบอกเขาว่าพี่ครับผมทำเสร็จแล้วครับเอาดูดูดูด้วยครับเขาก็ดูแล้วเอาหมุนนี่ไหนหมุนอีกที อืมอืม โอเคผมไม่ผมคิดว่าไม่เอาแล้วดีกว่าเอาอะไรวะ นั่งทำตั้งนานยังจะไม่เอามาอีกโอ้ยก็กลับไปนั่ง draft แบบบ้านต่อนะครับ <laughs> กลับไปนั่งงมกับวิชา construction ต่อเนาะ พอรุ่นพี่ผมกลับมาแล้วนะค่อยใจชื้นหน่อย เริ่มมีคนมาสอนเนาะเห็น detail ตรงนี้เขียนแบบนี้นะหลังคามันชนกันแบบนี้ต้องเขียนแบบนี้นะตรงนี้ใส่หลังคา slab ไปช่วยได้นะให้ผสมให้ใช้แบบผสมไปเลยก็ได้นะโอ้โหพอรุ่นพี่เขากลับมานั่งทำงานด้วยนะครับมันก็เริ่มสนุกแหละเออ นอกจากการสอนการทำงานแล้วเนี่ยสอน draft แคด สอนแก้แบบเคลียร์แบบแล้วเนี่ย ที่ผมชอบที่สุดเลยนะคือว่าเขาเล่าประสบการณ์ ประสบการณ์ที่เขาไปทำมานะครับ แบบว่าประสบการณ์สถาปนิกอะ เออวิธีการเรียกเก็บเงินลูกค้าแบ่งเป็นงวด โดนโกงค่าแบบโดนโกงยังไงช่างหนีทำยังไง งานยากๆงาน freeform เนี่ยเขาเขียนแบบกันยังไงแล้วเขาเคลียร์แบบกันยังไงสื่อสารกับช่างยังไงก่อสร้างยังไง ประสบการณ์ที่เขาเจอเนี่ยเขาก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับอย่างเช่นว่าลูกค้าเขาเจอลูกค้าแปลกๆเนี่ยบ้านเศรษฐีเลี้ยงปลาวาฬต้องทำบ่อปลาวาฬอะไรแบบเนี้ยมันก็สนุกเนาะมันมันชิบหายเลยอะแล้วก็มีเรื่องพวกการออกแบบสถานที่อาโคจร <laughs> ออกแบบผับบาร์อะไรเงี้ยโหยมันระเบิด อันที่ผมช็อกสุดๆเลยนะคืออยู่ดีๆเขาเหมือนว่าเขาบอกว่าเขาได้งานจากประเทศลาว owner เนี่ยมีที่แปดสิบกว่าไร่ใหญ่จัดเลยใหญ่ใหญ่เลยแล้วก็หาสถาปนิกไปช่วยออกแบบ ออกแบบอะไรก็ได้ด้วยนะ ที่น่าจะทำเงินได้ในระยะยาวอ่ะโอ้โห อะไรกันวะเนี่ยคนรวยนี่แม่งรวยจริงๆว่ะเจ้าของเขาบอกว่าเขาชอบเขาชอบงานที่เป็นแบบ avenue หรือว่าเป็นกึ่งกึ่งห้าง outdoor แบบเนี้ย รุ่นพี่ผมก็งงแหละเพราะว่าที่มันใหญ่มากแล้วงานสเกลวิลล่า avenue พวกนี้มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไงพี่ก็ไปไม่ถูกเหมือนกันเนาะผมนั่งฟังเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากหรอกก็สนุกดีฟังไปเรื่อยๆเนาะฟังเขาเล่าแล้วตื่นเต้นดีมันระเบิดไอ้โปรเจกต์เนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงต่อนะครับเวลามันผ่านมานานแล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้คุยกับพี่เขาด้วยแล้ว พอผมทำ AutoCAD กับ SketchUp เริ่มคล่องแล้วเนี่ยคราวนี้รุ่นพี่ผมเนี่ยเขาก็เริ่มสอนทำ Perspective ทรี ดี Render นะ สบายแล้วกูไม่ต้องไปเสียตังเรียน กะว่าเอาไปใช้ทำ thesis เลยช่วงนั้นเนี่ยเขาใช้โปรแกรม ทรี ดี Max ใช้ V-Ray กันใช่ไหมแต่รุ่นพี่ผมเนี่ยสายแหวก เขาบอกว่ากูไม่ทำหรอกกูไม่ใช้ ทรี ดี Max V-Ray Render หรอกนานเสียเวลาคอมกูไม่ได้แรงมึงใช้อันนี้ Artlantis โอ้โหผมนี่ตาลุกวาวเลยคอมไม่แรงก็ render ได้สบายแล้วได้วิชา Render Perspective ติดตัวมาอีกอย่างหนึ่งชิว ก็จบฝึกงานออกมาแหมเป็นไงล่ะการฝึกงานของอาจารย์อูไม่คูลเลยเนาะไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยเขากลับมาจากต่างจังหวัดได้เพื่อนใหม่มาบ้างรู้จักเด็กถาปัตย์มหาลัยอื่นมั่งโอ้โหบางคนก็ไปจีบสาวไปจีบกุ๊กกิ๊กกันที่นู่นเนาะได้เที่ยวกันผมอ่ะไม่มีเลย นั่งทำงานอยู่แต่ในห้องนั่งทำงานอยู่แต่ในกล่องนะ <laughs> ช่วงนั้นเนี่ยคือผมก็เอาจริงนะผมก็ค่อนข้างจะติดรุ่นพี่แหละคือมันคุยกันง่ายอ่ะมันถามกันง่ายแล้วก็ไม่ได้อยากไป คุยกับคนที่ไม่รู้จักเท่าไหร่เรียกว่าไม่ได้อยากเข้าสังคมเท่าไหร่อะไรมันนี้ละกัน แล้วรุ่นพี่เนี่ยโชคดีที่เขาสอนงานเราเออสอนงานเราเล่าประสบการณ์ให้เราแล้วเขาก็ขี้โม้ในระดับนึงเนี่ยพอเล่าประสบการณ์จริงให้ฟังเนี่ยตอนนั้นเราก็เด็กน้อยอ่ะเราก็ไม่รู้เรื่องอ่ะเนิร์ดด้วยแหละแล้วก็ฟังแล้วก็เพลินไงแล้วก็สนุกเลยเนาะ ผมคิดว่านะครับตอนฝึกงานเนี่ยสิ่งที่ผมได้หลักๆเลยคือการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นี่แหละ เพราะตอนนั้นเนี่ยที่ผมเรียนเนี่ยผมใช้มือเขียนมาตลอดเลยเนาะคือใช้มือเขียนอย่างเดียวระบายสี ตัดเส้นอะไรเงี้ยทีสไลด์ adjust ใช้กันยับมากเลยนะค่อยมาฝึกใช้คอมจริงๆจังๆเนี่ยก็ตอนปีสี่นี่แหละแล้วก็ตอนฝึกงานนี่แหละถึงจะได้ใช้เยอะๆเลยเนาะ พอเราเข้าใจพื้นฐานการออกแบบพื้นฐานการก่อสร้างเนี้ย พื้นฐานการคิดอะไรพวกนี้ไอ้พวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี้ยหัดแป๊บเดียวก็เป็น เออคนออกแบบโปรแกรมมาเขาไม่ได้ออกแบบให้ใช้งานยากหรอกถูกปะเอาจริงๆนะถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษออกอะเราทำเป็นไปแล้วครึ่งหนึ่งเนาะแค่อ่านก็รู้แล้วว่าเครื่องมือนี้มันใช้ทำอะไรแบบเนี้ยอ่านออกก็ทำเกือบเป็นแล้ว เพราะฉะนั้นนะผมอยากให้พวกเราฝึกฝีมือของเราเนาะฝึกฝีมือของเราด้วยนะครับมือของเราเนี่ยมันติดกับสมองของเรามากกว่าใช่ปะมันซื่อสัตย์กับเราเนาะมันซื่อตรงกับเราเนาะหัดใช้มันเยอะใช้มันเยอะหน่อยเออเผื่อเราจะคิดอะไรดีๆได้บ้าง <laughs> ยุคหลังๆนะครับยุคหลังๆมาเนี่ยผมเห็นรุ่นน้องเห็นเด็กๆเนี่ยไปฝึกงานต่างประเทศกันเนาะ ไปขอฝึกงานกับคนเด่นๆดังๆเลยก็มีนะครับแล้วออฟฟิศเด็กสมัยเนี้ยมันมีให้เห็นเยอะไงมันลงสื่อเยอะแล้วมันก็แบบมันน่าจะเข้าถึงง่ายแหละแต่ผมขอฝากเด็กๆไว้หน่อยนะคนที่ยังไม่ได้ฝึกงานนะครับ เวลาจะเข้าไปคุยหรือว่าเวลาจะส่งอีเมล อะไรไปเงี้ย คือพิมพ์ไปใน ไลน์ หรือว่าพิมพ์ไปใน Facebook เนี่ยพูดเพราะๆนะมีมารยาทหน่อยสวัสดีครับ ผมชื่อนี้นะครับเป็นนักศึกษาจากนี้นะผมขออนุญาตเรียนถาม หน่อยว่าที่นั่นน่ะเขารับเด็กนักศึกษาไหมผมมีความต้องการจะมาฝึกงานกับที่นี่นะครับถ้าเกิดว่าไม่ติดข้องอะไรผมขออีเมลหน่อยจะส่ง portfolio เข้าไปหรือว่าจะส่ง อะไรเข้าไปอะไรแบบเนี้ยเออ ให้มันเป็นมารยาทให้มันเป็นกิจจลักษณะหน่อยคือเด็กๆรุ่นหลังๆเนี่ยเอาจริง อาจารย์ที่คณะผมเนี่ยเขามาเล่าเขามาเล่าให้ฟังเนาะว่าโดคณะเนี่ยโดน โดนออฟฟิศ architect ในไทยนี่แหละเขาโทรมาว่าเนาะว่าเฮ้ยเด็กมันพิมพ์คุยกันเหมือนคุยคุยเพื่อนน่ะฝึกงานด้วยได้ปะอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แล้วแบบแบบ ไม่มีหางเสียงไม่มีรูปประโยคที่ดีอ่ะเออผมเข้าใจนะว่าพวกเราอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้ไม่ได้ไปก้าวร้าวกับใครแต่ว่าเราไม่ถูกฝึกให้เขียนขอร้องอ่ะเออเอาง่ายๆคือเราขอร้องอ่ะให้มันเป็นทางการหน่อยให้มันดูจริงจังหน่อยอะไรแบบเนี้ย ก็ เลือกนะครับเลือกกันนะครับว่าจะไปฝึกที่ไหนเนาะจะไปฝึกต่างประเทศก็ได้นะต่างประเทศก็ดีก็มันดีเหมือนกันหรือว่าจะฝึกในออฟฟิศในไทยก็ได้หรือว่าจะมาทางผมก็ได้นะเอาง่ายๆเน้นเอาออฟฟิศใกล้ๆเอาออฟฟิศรุ่นพี่อะไรประมาณเนี้ยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนเนาะ เลือกกันเองนะครับเลือกกันเองนะเลือกกันดีๆนะ ฝึกงานเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาถูกใจเราเนี่ยบางทีเขาจ้างต่อเราไปทำงานด้วยเลยนะจะได้ไม่ต้องไปเคว้งคว้างหางานที่ใหม่ๆอะไรแบบนี้เผื่อเขาจะจ้างเราต่อทำงานต่อไปเลยอะไรประมาณเนี้ย เออ ก่อนจากกันไปผมถามนิดนึง ตอนแรกเนี่ย ผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับ thesis แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะสอนเรื่องอะไรดีเนาะปกติก็ต้องค่อยๆโค้ชไปคน แต่ละคนแต่ละคนไปอะไรแบบเนี้ยเลยคิดว่าจะเอา thesis ผมเองตอนปริญญาตรีเนี่ยมาอธิบายมาทำเป็นวิดีโอเพื่อจะเป็นแนวทางในการทำวิทยานิพนธ์ของพวกเองได้บ้าง ถามหน่อยว่าอยากฟังกันไหมบอกผมหน่อยนะ <laughs> แค่นี้แหละครับสวัสดี